รื่องราวอื้อฉาวขึ้นหน้าหนึ่งอีกครั้งสำหรับอดีตคนรักกันอย่างหนุ่มกิตซีพุ่มเสกกับสาวมาช่าวัฒนาพานิชที่ได้จบความสัมพันธ์ไปได้ก็นานแหละแต่จู่ๆสาวมาช่าก็โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมด้วยข้อความสุดแรงแต่สักพักเธอก็ลบออกซะอย่างนั้นงานนี้เหยี่ยวข่าวทั้งหลายก็พุ่งเป้าจะสัมภาษณ์ไปที่หนุ่มกฤษแต่หนุ่มกฤษกลับไม่ยอมพูดคุยหรือให้สัมภาษณ์ใดๆกับสื่อแถมยังเดินหนีกองทัพนักข่าวไปอีกต่างหากงานนี้เลยต้องไปถามบอสใหญ่อย่างเสี่ยตาถึงเรื่องนี้สักหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
พยายามจะไม่ไปยุ่งส่วนตัวกับใคร ทุกคนจะมีเหตุผลของตัวเอง
เมื่อก่อนงานเริ่มเห็นพี่กิจปรึกษาพี่ตาอยู่เรื่องข่าวสัมภาษณ์วันนี้
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ก็คุยเรื่องงานต่างๆหรือถึงเขาจะมีอะไรต่างๆเราก็จะไม่ไปยุ่งกับเขาอะนะแต่ตะกี้แอบถามเหมือนกัน แอบถามเหมือนกันว่าตรงมันเรื่องอะไรเพิ่งรู้เองว่ามีองค์ไอจงไอจีแล้วก็ลบกันไปหมดแล้วบอกโอ้ดีแล้วไปเคลียร์กัน
พี่กิจมาปรึกษาเรื่องนี้ไหม
นะ อ๋อไม่มีไม่มีไม่มีส่วนใหญ่ทุกคนก็จะไม่ค่อยได้ปรึกษาอะไรนะแต่ว่าถ้าใครปรึกษาเราก็ยินดีรับฟังแล้วก็ให้กำลังใจ
เรื่องนี้มีความคืบหน้ายังไงก็สิบเป็นหนึ่งห้าก็จะนำมารายงานคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ